อ่าเอ้า โควิดมาทำอะไร ฮะ น้องโควิดมาทำอะไรพี่สมหวังนอนอยู่ พี่สมหวังนอน <laughs> พี่สมหวังนอนอยู่ เดี๋ยวพี่ก็สั่งสมหวังออกไปเล่นด้วย
น้องโควิด
เออ
น้องโควิด
มันจะมาเล่นกับพี่สมหวังไงแต่พี่สมหวังไปนอนนอนอยู่ อ่าเข้ามาเลยนะครับ
เออตะกี้สมหวังมันอยู่หน้าบ้าน
อ่ามาแล้วครับเดี๋ยวพี่พี่สมหวังอยู่ข้างล่างนะครับพี่สมหวัง พี่สมหวังเพื่อนมาเล่นด้วยนะเห็นไหม เพื่อนก็ผ่านไปแล้วนะครับ <laughs> พี่สมหวัง ยังไงเมื่อกี้มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะ ฮะ แอบทำไมพี่สมหวัง <laughs> อ๋อมีแต่พี่มีแต่พี่ออฟไว้อยู่ พี่ออฟไว้งงเลย
อยู่หน้าบ้าน
อ๋อสมหวังอยู่หน้าบ้าน
ไอ้งัวสองมัน
ไหนพี่สมหวัง
มันเป็นแมวที่นั่งโง่ๆมากเลย
อ๋อเพราะพี่ซี่สมหวังตรงนี้นะครับเห็นไหมโอ้กล้องก็ไม่ดีที่จริงกล้องดีแหละแต่พี่สมหวังมันมืดๆเอง อืมเมื่อกี้กลัวมาหาแอบอยู่ตรงนี้เอง อืม พี่สมหวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมนี่ไง นี่เลยสมหวังตรงนี้เลยแหละเนี่ยเห็นลูกตาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่กวนพี่สมหวังแล้ว